สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่คดีปริศนาครับ ในชีวิต เงินทองอาจเป็นแรงผลักดันให้คนก้าวหน้า แต่ก็อาจเป็นสาเหตุของเรื่องน่าเศร้าได้เช่นกัน หลายคดีไม่ได้เกิดจากความขุ่นเคืองที่รุนแรง แต่มาจากความขัดแย้งที่ดูเหมือนเล็กน้อยในครอบครัว แล้วจึงบานปลายเป็นเรื่องเศร้า ตัวละครหลักในเรื่องวันนี้คือชุงซังเฮ เกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ในครอบครัวที่อัตคัดในกรุงโซลเกาหลีใต้ แม่ของเขาหาเลี้ยงชีพด้วยการขายขนมขบเคี้ยวริมถนน รายได้น้อยนิด แต่ก็พยายามส่งเสียลูกเรียน ด้วยเหตุนี้เมื่อเข้าเรียนมัธยมปลาย ชุงซังเฮ สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตร และแสดงความสามารถที่โดดเด่นในบาสเกตบอล ชุงซังเฮยังยังคงใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย ได้รับการดูแลและฝึกซ้อม ต้นเดือนกันยายนปี สองพันหก เขาอ้างว่ามีอาการบาดเจ็บแล้วหายตัวไปนาน สาม สัปดาห์ โดยไม่ติดต่อกับทีมเลย ในที่สุดโค้ชก็ประกาศว่า ชุงซังเฮไม่สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมแบบมืออาชีพได้ และเขาได้สมัครใจออกจากทีม เพราะตั้งแต่เด็กเขารู้จักแค่การเล่นบาสเกตบอล เขาจึงไม่มีทักษะอื่นใดในการหาเลี้ยงชีพ ไม่นานนัก เงินที่สะสมไว้ก่อนหน้านี้ก็หมดลงอย่างรวดเร็ว ชุงซังเฮจำเป็นต้องย้ายกลับไปอยู่กับครอบครัวภรรยา อาศัยความช่วยเหลือจากพวกเขาเพื่อประคองชีวิต ภรรยาของเขามีพี่สาวฝาแฝดและพี่ภรรยาก็แสดงความไม่พอใจที่เห็นน้องเขย ซึ่งเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่กลับมาอาศัยบ้านภรรยาอยู่ เธอมักจะพูดจาถากถางเขาว่าเป็นคนเกาะ แม้กระทั่งนำอดีตที่รุ่งโรจน์แต่ล้มเหลวไม่เป็นท่าของเขามาพูดล้อเลียน คำพูดเหน็บแนมเหล่านี้ทำให้ชุงซังเฮไม่พอใจอย่างมาก แต่เพราะไม่มีทางเลือกอื่น เขาจึงต้องอดทนเพื่อรักษาชีวิตครอบครัวที่สงบสุข แต่ความสงบสุขนี้ก็อยู่ได้ไม่นาน วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปี สองพันสิบสาม มีเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้น ห้าวันก่อนหน้านั้น พี่ภรรยาได้ส่งข้อความถึงครอบครัว บอกว่าเธอจะไปเที่ยวระยะสั้น และจะกลับมาในอีก ห้า วัน อย่างไรก็ตาม เมื่อถึงวันนัด เธอก็ยังไม่กลับมา ภรรยาของชุงซังเฮเริ่มกังวล ปรึกษากับสามีเรื่องการแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ ประมาณตีสอง สองสามีภรรยาไปที่สถานีตำรวจฮวาซองเพื่อแจ้งความ ภรรยาของเขาเล่าว่า เมื่อเวลา สิบหกสี่สิบ น วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พี่สาวของเธอได้ส่งข้อความมาหา บอกว่าจะไปเที่ยวระยะสั้น และวางแผนจะกลับในวันที่ สามสิบ เนื่องจากเหตุการณ์กระทันหัน เธอจึงรีบโทรหาพี่สาวทันที แต่โทรศัพท์อยู่ในสถานะปิดเครื่อง ตอนแรกเธอคิดว่าแค่แบตเตอรี่หมด ในคดีการหายตัวไป เจ้าหน้าที่มักจะให้ความสำคัญกับการสืบสวนแรงจูงใจที่เกี่ยวข้องกับการเงิน พวกเขาถามว่าผู้สูญหายกำลังประสบปัญหา หรือมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตเมื่อเร็วๆนี้หรือไม่ หรือมีความขัดแย้งกับใครบ้าง ภรรยาของชุงซังเฮ คิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วตอบว่า พี่สาวของเธอมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนๆ เรื่องความรักก็คงที่ หากมีการเปลี่ยนแปลงใด ๆ ในชีวิต ก็อาจมีเพียงสิ่งเดียว คือเมื่อเร็วๆนี้ ครอบครัวของพวกเขาได้ขายร้านรับซื้อของเก่า และได้รับเงินค่าโอนประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาท การที่เกี่ยวข้องกับเงินจำนวนมากทำให้เจ้าหน้าที่ต้องระมัดระวัง พวกเขาเริ่มกังวลว่าผู้สูญหายอาจจะตกอยู่ในอันตราย ดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงตรวจสอบบัญชีธนาคารของเธอทันที โชคดีที่เงินจำนวนหนึ่งล้านสองแสนบาทยังคงอยู่ในบัญชี และไม่มีการใช้จ่ายใด ๆ เมื่อเร็วๆนี้ นี่แสดงว่าแรงจูงใจในการหายตัวไปอาจมาจากสาเหตุอื่น เนื่องจากโทรศัพท์ของผู้สูญหายยังคงติดต่อไม่ได้ เจ้าหน้าที่จึงตั้งสมมุติฐานว่า พี่ภรรยาอาจเปลี่ยนแผน ตัดสินใจไปเที่ยวต่างประเทศ และดังนั้นจึงไม่สามารถโทรกลับบ้านได้ แต่เมื่อตรวจสอบบันทึกการเข้าออกประเทศ พวกเขาพบว่าเธอยังไม่ได้เดินทางออกจากเกาหลีใต้เลย เมื่อหมดหนทาง เจ้าหน้าที่เริ่มพิจารณาความเป็นไปได้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความสัมพันธ์ พวกเขาตรวจสอบและพบว่าผู้สูญหายมีแฟนหนุ่มที่คบหากันมาได้ประมาณ สี่ เดือน เมื่อไม่ได้ทำงานที่ร้าน เธอใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับแฟนหนุ่ม
เจ้าหน้าที่ไปหาแฟนหนุ่มคนนี้เพื่อสอบปากคำ
เขาบอกว่าในเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน เขาก็ได้รับข้อความจากแฟนสาว ที่มีเนื้อหาเหมือนกับข้อความที่เธอส่งให้น้องสาว บอกว่าเธอไปเที่ยวและจะรีบกลับบ้าน อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ทำให้เขาเคลือบแคลงคือ รูปแบบการส่งข้อความนั้นแปลกมาก ปกติแล้วแฟนสาวของเขามีนิสัยชอบใช้อีโมติคอนและเพิ่มคำอุทานลงในข้อความ เธอยังมีนิสัยพิเศษ คือมักจะใส่จุดสองจุดไว้ท้ายประโยคเสมอ อย่างไรก็ตาม ในข้อความสุดท้ายที่เธอส่งมา ลักษณะพิเศษเหล่านี้กลับไม่ปรากฏเลย นั่นทำให้แฟนหนุ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง รายละเอียดนี้ทำให้เจ้าหน้าที่อดกังวลไม่ได้ หากข้อความนั้นไม่ได้ถูกส่งโดยผู้หญิงคนนี้ นี่อาจเป็นคดีที่รุนแรง ซึ่งผู้ก่อเหตุหลังจากลงมือแล้ว จะสวมรอยเป็นผู้เสียหายเพื่อติดต่อกับญาติ เพื่อสร้างความรู้สึกว่าผู้เสียหายยังมีชีวิตอยู่ และยืดเวลาออกไป ก่อนที่การหายตัวไปจะถูกค้นพบ จากช่วงเวลาที่ข้อความถูกส่ง เจ้าหน้าที่สรุปว่ามีความเป็นไปได้สูงมาก ที่ผู้เสียหายได้สูญเสียการควบคุมโทรศัพท์ในเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด หรืออาจเป็นไปได้ว่า เธอได้พบกับเรื่องไม่คาดฝันก่อนหน้านั้น เมื่อข้อมูลนี้ถูกเปิดเผย ทั้งครอบครัวของผู้เสียหายต่างตกใจอย่างมาก โดยเฉพาะภรรยาของชุงสังเฮ เธอไม่สามารถจินตนาการได้ว่าใครจะทำอะไรพี่สาวของเธอได้ แม้แต่สามีของเธอก็ไม่มีเหตุผลที่จะทำเช่นนั้น แม้ว่าก่อนหน้านี้พี่สาวของเธอจะมีท่าทีไม่ดีต่อชุงซังเฮ มักจะวิจารณ์และเหน็บแนมอยู่บ่อยครั้ง แต่ท้ายที่สุดแล้วนั่นก็เป็นเพียงเพราะต้องการให้เขาเปลี่ยนแปลงและเติบโตขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาแม้จะตึงเครียด แต่ก็ไม่ถึงขั้นเป็นอริกัน เนื่องจากยังไม่มีเบาะแสเพิ่มเติม เจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจขยายขอบเขตการค้นหา พวกเขาพบว่ารถยนต์สีขาวของผู้เสียหายก็หายไปพร้อมกับเธอด้วย เป็นไปได้มากว่ารถคันนี้เป็นเบาะแสสำคัญในการคลี่คลายคดี เจ้าหน้าที่เริ่มตรวจสอบข้อมูลจากกล้องวงจรปิด จากการตรวจสอบ พวกเขาพบว่าเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบเจ็ด นาทีของวันที่ ยี่สิบหก ซึ่งเป็นช่วงก่อนที่น้องสาวของผู้เสียหายจะได้รับข้อความ รถคันนี้ปรากฏบนทางด่วนใกล้บ้านของพวกเขา แต่สิ่งที่แปลกคือคนขับดูไม่เหมือนผู้หญิง แม้ว่าภาพจากกล้องจะไม่ชัดเจนพอที่จะระบุใบหน้าคนขับได้อย่างแม่นยำ แต่ก็สามารถรับรู้ได้ว่าเป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ ที่นั่งข้างคนขับก็ไม่มีใครนั่ง ผู้ชายคนนี้ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของผู้เสียหายอย่างแน่นอน
และสิ่งที่สำคัญตอนนี้คือต้องหารถคันนั้นให้พบ
จากการติดตามข้อมูลอย่างต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่พบว่าเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบหก นาทีของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน รถคันดังกล่าวถูกนำเข้าไปยังลานจอดรถสาธารณะที่อยู่ห่างจากบ้านผู้เสียหายประมาณ สิบห้า กิโลเมตร แปด ชั่วโมงต่อมามันก็ขับออกไป กล้องที่ลานจอดรถบันทึกภาพเจ้าของรถขณะชำระค่าจอดรถได้ แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจ คือชายที่ปรากฏในวิดีโอนี้ไม่เหมือนกับคนขับรถบนทางด่วนในวันที่ ยี่สิบหก ผู้ชายในวิดีโอสวมเสื้อยืดสีขาว รูปร่างผอมบาง โชคดีที่ระบบลานจอดรถยังคงเก็บข้อมูลการชำระเงินด้วยบัตรเครดิต ช่วยให้เจ้าหน้าที่ระบุตัวตนของบุคคลนี้ได้อย่างรวดเร็ว เมื่อถูกเรียกตัวมาสอบปากคำ ชายคนนั้นมีท่าทางสับสนอย่างมาก เขาเป็นคนทำธุรกิจรถมือสอง ตอนแรกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเจ้าหน้าที่ถึงมาหา ยืนยันว่าตัวเองไม่เคยทำอะไรที่ผิดกฎเกณฑ์ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่แสดงภาพจากกล้องบนทางด่วน เขาก็นึกขึ้นได้ ผู้ชายในภาพดูคุ้นมาก แต่เขาจำไม่ค่อยได้ เขาจำได้เพียงว่าเป็นชายร่างกำยำ และในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ชายคนนี้มาหาเขาเพื่อจำนำรถยนต์คันหนึ่ง ชายคนนั้นมาที่ร้านรถมือสอง บอกว่าเขากำลังมีปัญหาด้านการเงิน และต้องการเงินด่วน แต่เมื่อร้านตรวจสอบเอกสารรถ เขาก็พบว่าผู้ที่เป็นเจ้าของรถไม่ใช่ชายคนนี้ ดังนั้นตอนแรกเขาจึงปฏิเสธการทำธุรกรรม อย่างไรก็ตาม ชายคนนั้นอธิบายทันทีว่า นี่เป็นรถของภรรยา แล้วยื่นทะเบียนสมรสเพื่อเป็นหลักฐาน เนื่องจากกำลังยุ่งกับงาน เจ้าของร้านจึงเพียงแค่มองเอกสารผ่านๆ เห็นว่ารูปในนั้นตรงกัน จึงไม่สงสัยอะไรอีก ที่สำคัญคือราคาที่ชายคนนั้นเสนอเพื่อจำนำรถคือเพียง สามแสนหกหมื่น บาท ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าดึงดูดใจสำหรับธุรกิจ ดังนั้นเจ้าของร้านจึงตัดสินใจยอมรับการทำธุรกรรม ก่อนที่จะจากไป ชายคนนั้นยังกำชับเป็นพิเศษว่า ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า อย่าขับรถคันนี้ออกไปข้างนอก ทางที่ดีควรหาที่คลุมหรือจอดในที่มิดชิด วิธีการพูดนี้ค่อนข้างแปลก เจ้าของร้านจึงถามเหตุผล ชายคนนั้นเพียงตอบง่ายๆว่า รถคันนี้ผูกพันกับภรรยาของเขามาหลายปี ถ้าเธอเห็นก็จะรู้สึกไม่สบายใจ เมื่อฟังคำอธิบายที่ดูสมเหตุสมผล เจ้าของร้านก็ไม่ได้สงสัย อย่างไรก็ตาม ในวันเดียวกันนั้น เนื่องจากจำเป็นต้องใช้รถด่วน เขาจึงขับมันออกไป โดยไม่คิดว่านั่นจะทำให้เขาต้องเข้ามาพัวพันกับคดีที่ร้ายแรงเช่นนี้ หลังจากฟังคำให้การของเจ้าของร้านจบ เจ้าหน้าที่ก็เกือบจะกำหนดทิศทางการสืบสวนได้แล้ว ผู้ชายร่างสูงใหญ่ พร้อมกับทะเบียนสมรสที่มีรูปตรงกับผู้เสียหาย นอกจากชุงซังไฮเยแล้ว จะมีใครอีกที่ตรงกับรายละเอียดเหล่านี้ เพื่อยืนยันข้อสันนิษฐาน ตำรวจขอให้เจ้าของร้าน แสดงสัญญาจำนำรถ และสลิปการโอนเงิน ตามที่คาดไว้ ทั้งจำนวนเงินและผู้รับล้วนเป็นชื่อของจองซังเฮ แต่ทำไมเขาถึงเอารถของพี่ภรรยาไปจำนำล่ะ เพียงเพราะขัดสนเรื่องเงินเท่านั้นหรือ เมื่อดูจากช่วงเวลาที่รถถูกจำนำและวิดีโอที่บันทึกได้บนทางด่วน ตำรวจเชื่อว่าเรื่องราวไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพื่อให้แน่ใจถึงความแม่นยำของการสืบสวน พวกเขาตัดสินใจตรวจสอบรถอย่างละเอียด หวังว่าจะพบเบาะแสที่สำคัญมากขึ้น ภายในห้องโดยสารไม่มีร่องรอยต้องสงสัยใด ๆ แต่เมื่อเปิดท้ายรถกลิ่นน้ำหอมปรับอากาศที่รุนแรง ผสมกับกลิ่นไม่พึงประสงค์จางๆ ก็โชยออกมาทำให้ทุกคนที่อยู่ที่นั่นรู้สึกอึดอัด ตำรวจตระหนักได้ทันทีว่า มีความเป็นไปได้สูงที่ผู้หญิงที่หายตัวไปอาจจะเสียชีวิตแล้ว พวกเขาใช้น้ำยาทดสอบเพื่อตรวจสอบร่องรอยในท้ายรถ และพบคราบเล็กน้อยบางส่วน หลังจากนั้นไม่นาน จองซังเฮก็ถูกเรียกตัวไปสอบสวนที่สถานีตำรวจ ในตอนแรกเขายืนยันว่าตัวเองเป็นอดีตนักกีฬาที่เคยมีอาชีพที่รุ่งโรจน์ แม้ว่าปัจจุบันจะตกต่ำลง แต่ก็ยังเป็นคนมีหลักการ เขาประกาศว่าจะไม่มีวันทำอันตรายพี่ภรรยาของตนเอง อย่างไรก็ตาม เมื่อตำรวจแสดงสัญญาจำนำรถและสลิปการโอนเงิน แววตาของจองสังเฮก็เริ่มแสดงความกังวลและหลบเลี่ยง แต่ไม่นานหลังจากนั้น เขาก็ตั้งสติได้และยอมรับว่าได้นำรถไปจำนำจริง ถึงกระนั้น เขาก็ยืนยันว่านั่นไม่ได้หมายความว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของพี่ภรรยา เขาอธิบายว่าช่วงนี้ภรรยามักจะเร่งรัดให้เขามอบค่าใช้จ่ายในบ้าน แต่ตัวเขาเองก็ขัดสนจริง ๆ อย่างไรก็ตาม ในฐานะผู้ชาย เขาไม่สามารถเพิกเฉยต่อความต้องการของภรรยาโดยไม่ตอบสนองได้ ดังนั้นเขาจึงคิดถึงการนำรถของพี่ภรรยาไปจำนำเพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน เขาเน้นย้ำว่านี่เป็นเพียงมาตรการชั่วคราว เพราะมันคือการจำนำไม่ใช่การขายขาด ดังนั้นเมื่อมีเงินเขาจะไถ่คืน ตามคำพูดของเขา เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปอย่างลึกลับของพี่ภรรยาเลย แม้ว่าคำให้การจะฟังดูมีเหตุผล แต่ตำรวจก็ยังคงสงสัย พวกเขาตัดสินใจทำการสืบสวนต่อไป และใช้เครื่องจับเท็จ ขณะที่รอผลรายงานการตรวจพิสูจน์ร่องรอยบนรถก็ถูกส่งมาเช่นกัน ผลยืนยันว่าร่องรอยในท้ายรถเป็นของผู้หญิงที่หายตัวไปจริง ๆ เมื่อต้องเผชิญกับแรงกดดันที่เพิ่มมากขึ้น ในที่สุดจองสังเหก็ตัดสินใจสารภาพ แต่เขากลับอ้างว่านี่เป็นเพียงอุบัติเหตุที่ไม่ได้ตั้งใจ เขาเล่าว่าตอนที่ยังเป็นนักกีฬา เขามีรายได้สูงมาก ซึ่งทำให้เขามีนิสัยใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แต่หลังจากถูกขับออกจากทีม เขาก็ยังไม่สามารถเลิกนิสัยนั้นได้ นิสัยใช้จ่ายฟุ่มเฟือยของจองซังเฮทำให้เขาใช้เงินเก็บจนหมดอย่างรวดเร็ว จนถึงขั้นไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ เมื่อไม่มีที่ไป จองซังเฮจึงจำเป็นต้องย้ายกลับไปอยู่กับครอบครัวของภรรยา เขาเคยพยายามทำงานอื่นบ้าง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นพี่ภรรยาจึงยิ่งมองจองซังเฮในแง่ลบ และมักจะต่อว่าเขาว่าเป็นคนไม่เอาไหน เขาพยายามอดทนต่อคำพูดที่รุนแรงเหล่านั้น แต่แล้วก็มีเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นทำให้จองซังเฮไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เงินจำนวน สี่สิบ ล้านวอน จากการเซ้งร้านรับซื้อของเก่า ได้เข้าบัญชีของพี่ภรรยาแล้ว ตามปกติแล้ว เนื่องจากครอบครัวมีพี่น้องเพียงสองคน ภรรยาของเขาก็ควรมีส่วนแบ่งด้วย แต่เมื่อเธอไปขอแบ่งส่วน พี่สาวกลับปฏิเสธอย่างไม่มีเยื่อใย สิ่งนี้ทำให้จองซังเฮรู้สึกไม่พอใจอย่างมาก เขาคิดว่าตนเองก็ต้องพูดคุยกับพี่ภรรยาอย่างจริงจัง เพื่อทวงเงินส่วนนั้นคืน ดังนั้นจองซังเฮจึงตัดสินใจรอจนกว่าทุกคนในบ้านจะออกไปข้างนอก แล้วค่อยลงมือ ในเช้าวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน เขาแกล้งทำเป็นออกไปหางาน แต่จริงๆ แล้วแอบซ่อนตัวอยู่ในลานจอดรถใกล้ๆ เพื่อเฝ้าสังเกตการณ์อย่างเงียบๆ จนกระทั่งประมาณ สิบเอ็ด โมงเช้า เมื่อแน่ใจว่าทุกคนออกจากบ้านไปแล้ว เขาก็แอบเข้าไปข้างใน เมื่อพี่ภรรยาเห็นจองซังเฮยปรากฏตัว เธอก็ยังคงแสดงท่าทีไม่พอใจเหมือนเช่นเคย พอได้ยินเขาพูดถึงเงินค่าเซ้งร้าน เธอก็เริ่มต่อว่าเขาเสียงดังทันที ก่อนหน้านี้จองซังเฮคุ้นเคยกับคำพูดดูแคลน เกี่ยวกับการที่เขามาอาศัยอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้พี่ภรรยากลับพูดประโยคหนึ่งออกมา ที่ทำให้เขาควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ น้องสาวของฉันได้คนอย่างนายมา ถือเป็นเรื่องโชคร้ายจริง ๆ แม้แต่ฉันเองก็ยังไม่กล้าแต่งงาน เพราะกลัวว่าจะเจอคนล้มเหลวแบบนายมาทำลายชีวิตทั้งชีวิต เมื่อได้ยินประโยคนั้น จองซังเฮก็ไม่ยับยั้งชั่งใจอีกต่อไป ทั้งสองคนเกิดการโต้เถียงกันอย่างรวดเร็ว แต่ถึงอย่างไรอีกฝ่ายก็เป็นเพียงผู้หญิง เธอไม่สามารถสู้แรงของจองซังเฮได้เลย ด้วยความโมโห เขาใช้มือกดไปที่คอของพี่ภรรยาอย่างแรง จนกระทั่งเธอไม่ขยับเขยื้อน หลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้น จองซังเฮก็เริ่มสงบลง และรู้สึกหวาดกลัว หลังจากครุ่นคิดอยู่พักใหญ่ เขาตัดสินใจนำร่างของเธอใส่กระเป๋าเดินทาง วางไว้ที่ท้ายรถของพี่ภรรยา แล้วขับรถไปทั่วเพื่อหาสถานที่ซ่อน วันนั้นอากาศค่อนข้างร้อน หลังจากขับรถตระเวนไปในเมืองทั้งวัน กลิ่นไม่พึงประสงค์จากในรถก็เริ่มโชยออกมา หากเป็นเช่นนี้ต่อไป ไม่ช้าก็เร็วต้องถูกพบเห็น ในที่สุดจองซังเฮียก็นึกถึงสวนสาธารณะแห่งหนึ่งที่อยู่ห่างจากบ้านประมาณ เก้า กิโลเมตร ที่นั่นค่อนข้างเปลี่ยว มีคนสัญจรไปมาน้อย ยิ่งไปกว่านั้น ในตอนกลางคืนก็ไม่มีไฟถนน เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการซ่อนเร้น ตอนแรกเขาตั้งใจจะใช้ไฟ แต่เมื่อเริ่มจุดไฟ เขาพบว่าไฟลุกเร็วเกินไป ถุงพลาสติกมอดไหม้ไป แต่ร่างกายยังคงอยู่ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกพบเห็น จองซังเฮจึงต้องขุดหลุมนำร่างลงไปแล้วกลบดินทับ จากนั้นเขาก็รีบออกจากที่เกิดเหตุ เพื่อซื้อเวลาจองซังเฮ ใช้โทรศัพท์ของพี่ภรรยา ส่งข้อความหาภรรยาของเขา และแฟนหนุ่มของผู้เคราะห์ร้าย บอกว่าเธอไปเที่ยว และหลังจากนั้นเขาก็ปิดเครื่องโทรศัพท์เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกติดตาม เขาคิดว่าตนเองได้ปกปิดทุกอย่างไว้เป็นอย่างดี แต่ไม่คาดคิดว่ายังมีช่องโหว่อีกมากมาย ตามคำให้การของจองซังเฮ ตำรวจได้ยังสวนสาธารณะเพื่อตรวจสอบ และก็เป็นจริงดังคาด พวกเขาพบร่างของผู้เคราะห์ร้ายในพื้นที่ว่างเปล่า วิธีการซ่อนของเขาหยาบเกินไป ถึงขนาดที่นิ้วเท้าของผู้เคราะห์ร้ายยังไม่ถูกกลบจนมิด เมื่อตำรวจเข้าไปใกล้ กลิ่นไม่พึงประสงค์รุนแรงก็โชยออกมา นี่หมายความว่าแม้จะไม่มีเบาะแสก่อนหน้านี้ ไม่ช้าก็เร็ว ร่างก็จะถูกพบ และจองซังเฮก็ไม่สามารถรอดพ้นความผิดไปได้ ด้วยหลักฐานที่ครบถ้วนและคำสารภาพจากผู้ต้องสงสัย ตำรวจจึงตัดสินใจดำเนินคดีกับจองซังเฮ อย่างไรก็ตาม หนึ่งวันก่อนการพิจารณาคดี เขาเปลี่ยนคำให้การกระทันหัน เขาเข้าพบตำรวจโดยสมัครใจ โดยบอกว่าตนเองเป็นเพียงผู้ลงมือ ส่วนผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดคือภรรยาของเขา จองซังเหยอ้างว่าการกระทำทั้งหมดของเขาล้วนเกิดจากภรรยาเป็นผู้ชี้นำ แม้แต่การจำนำรถก็เป็นเพราะเธอ ในตอนนั้นภรรยาของจองซังเฮยังคงจมอยู่กับความเสียใจที่ต้องสูญเสียพี่สาวไป เธอไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ในสถานการณ์เช่นนี้ สามีของเธอกลับโยนความสงสัยมาที่เธอ ตำรวจตรวจสอบบัญชีธนาคารของเธอ และไม่พบจำนวนเงินใด ๆ ที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ เมื่อทำการทดสอบด้วยเครื่องจับเท็จ ผลปรากฏว่า เธอไม่รู้เรื่องการกระทำของสามีเลย เนื่องจากไม่มีหลักฐานใด ๆ ที่บ่งชี้ว่าเธอมีส่วนเกี่ยวข้อง ตำรวจจึงตัดสินใจไม่ดำเนินคดี ในเดือนกรกฎาคม ปี สองพันสิบสี่ ที่ศาลจองซังเฮ ถูกตัดสินให้รับโทษ ยี่สิบห้า ปี เขาไม่ยอมรับและยื่นอุทธรณ์ทันที จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ในการพิจารณาคดีอุทธรณ์ศาลเห็นว่าการกระทำของจองซังเฮ เป็นการกระทำที่เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ ไม่ได้มีการวางแผนไว้ล่วงหน้า ดังนั้นจึงตัดสินใจลดโทษเหลือ ยี่สิบ ปี ในตอนนั้นจองซังเฮมีอายุเพียง สามสิบสอง ปี นั่นหมายความว่าเขาจะออกมาในปี สองพันสามสิบสาม ซึ่งตอนนั้นเขาจะมีอายุเพียง ห้าสิบเอ็ด ปี